มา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  นี่มาทำกับข้าวน้องเพชรกล้าทานอีกนะครับทุกคน เมนูวันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนี่เลยซูมมาตรงนี้เลย ช่างกล้องจากฮอลลีวูดเดือนละ2 ล้านนี่นะครับ ต้มยำไก่นะครับ ต้มยำไก่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้น้องเพชรกล้าทานนะครับ ส่วนเมนูวันนี้นะครับ ที่เป็นผัดนะครับ บอกก่อนนะครับนี่คือ ไม่ใช่ต้มยำไก่ธรรมดานะ ต้มยำไก่รวยสวรรค์รวยบาดาลนี่คือชื่อเมนูที่ผมตั้งเอง ลิขสิทธิ์มีแต่เพียงผู้เดียวนะครับ เราผัดหมูก่อน อยากรู้ไหมครับว่านี้ผัดอะไรนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าผัดอะไร นะครับ หมูชิ้นใหญ่ไหม น่ากินไหมครับท่านผู้ชมนะอยากรู้ไหมครับว่านี้ผัดอะไรนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าผัดอะไร อยากรู้ไหมครับว่านี้ผัดอะไรนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าผัดอะไร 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 อยากรู้ไหมครับว่าผัดอะไร